สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกุมภ์ ใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ห้ามให้ตัวของท่านนั้นเลื่อนผ่านคลิปนี้เด็ดขาดเพราะว่าในคลิปนี้เป็นคำทำนาย จากโหราศาสตร์ดังจากทั่วโลกได้ทำนายทายทักเตือนออกมาตรงกันว่าชาวราศีกุมภ์ความโชคดีครั้งยิ่งใหญ่กำลังคลืบคลานเข้ามาหา ชาวราศีกุมภ์ในเดือนนี้ดวงของชาวราศีกุมภ์ในเดือนนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ดวงของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนักตัวของท่านมีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินมากถึงสองร้อยยี่สิบล้านบาทนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ดวงของท่านนั้นน่าตกใจเป็นอย่างมากโหราศาสตร์ดังจากทั่วโลกได้ทักเตือนออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าชาวราศีกุมภ์ ดวงการงานดวงการเงินดวงโชคลาภและดวงทางด้านความรักของท่านนั้นพุ่งขึ้นแรงมาก ดีกันไปหมดทุกอย่างดีขึ้นแบบก้าวกระโดดแบบที่ตัวของท่านนั้นแทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทัน ดวงของท่านนั้นไม่ว่าจะทำการงานอะไร ก็ดีกันไปหมดทุกอย่างดีแบบลังเอาไว้ก็ไม่หยุดฉุดเอาไว้ก็ไม่อยู่ จะเปลี่ยนจากดวงหลายๆให้กลับกลายมาเป็นดวงดีจะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่มีให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแล้ว สิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านวางเอาไว้ในเมื่อก่อนก็จะหลั่งไหลมากองอยู่ตรงหน้า ดังที่ตัวของท่านนั้นปรารถนาทุกประการแล้ว ท่านที่เกิดในราศีกุมภ์สิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเพราะว่า บุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้วเคราะห์เข็ญหมดไป ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวรับชับก้อนใหญ่นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วโชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับ ชีวิตถึงคราวรวยจะเอาอะไรมากีดกั้นก็ไม่อยู่ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดี สำหรับท่านใดที่เกิดในราศีกุมภ์ บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ ตัวของท่านกำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชคตั้งแต่นี้ต่อไป ชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างหนักความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนักถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้วบอกเลยว่าตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนักสำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบหลู่เป็นอันขาด ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้งพร้อมกับเดือนเกิดปีเกิดวันเกิดวันที่เกิดมาเพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลโลกเพื่อให้คนที่เกิดในราศีกุมนั้นให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิตให้ชีวิตมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ จากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดี เงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้วท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมีดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้วบอกได้เลยว่าดวงของท่านในเดือนนี้เหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะมีโชคจะมีลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา จะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐีจะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้งให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับ ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่าเพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน โดยให้ตัวของท่านนั้นตั้งนะโมสามจบแล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า สาธุสาธุสาธุสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธขออานุภาพแห่งคุณพระธรรมขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิดโอมสาธุสาธุสาธุ นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดีสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากินให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัยนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้น ได้ทำนายเกี่ยวกับชาวราศีกุมเอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าเดือนนี้ราหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ทำให้ตัวของชาวราศีกุมนั้นได้พบเจอแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของชาวราศีกุมนับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี ดวงของชาวราศีกุมนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปี ดวงชีวิตจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยลายๆจะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะได้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากวันนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้นจะดียิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ ทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีกุม นับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็จะมีกำลิกำไร หรือว่าจะทำธุรกิจใดๆก็จะประสบความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่าง และดวงของชาวราศีกุม ในเดือนนี้ดวงของท่านนั้นได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐี ตกถูกดวงของคนมั่งมี นั่นก็หมายความว่า นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตัวของท่านนั้นจะมีบุคคลที่มีอำนาจ บุคคลที่มีบารมีมา มาช่วยอุปถัมภ์ในทุกด้าน คนที่เกิดในราศีกุม ดวงในเดือนนี้ถือว่าเป็นดวงเปิดโภคทรัพย์ นั่นก็เป็นเพราะว่าดวงดาวได้เคลื่อนย้ายราหูได้เปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อนทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ พอตกมาเดือนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะง่ายดังกับว่า มีเทวดามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่า จะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงชะตาของชาวราศีกุม ที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้นั้นก็ดูเหมือนว่า จะเป็นดวงทางด้านโชคลาภไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหน สอง สาม สี่ ห้า ตัว รวมไปถึงรางวัลที่หนึ่งเงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่า ชาวราศีกุมนั้นจะได้ดังความปรารถนา โดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะส่วนใหญ่แล้วท่านที่เกิดในราศีกุม เกิดมามักจะเป็นคนพิเศษกว่าคนทั่วไป ใครที่เกิดในราศีนี้ ตัวของท่านนั้นไม่ต้องกลัวที่จะลำบาก เพราะว่าใครที่เกิดในราศีกุม เป็นคนที่เหล่าเทวดาและทวยเทพทั้งหลาย คอยปกปักรักษาตัวของท่านนั้นเกิดมาชาตินี้ จะต้องได้เป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน แต่ในช่วงต้นของชีวิตนั้น ตัวของท่านอาจจะลำบากอยู่บ้าง แต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เมื่ออายุข้ามเบญจเพสไปแล้ว ชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ จะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่ หลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่าน ไม่ว่าจะทำอะไรนั้น ตัวของท่านก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ท่านที่เกิดในราศีกุม บางคนนั้นอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่า ทำไมเราก็เกิดในราศีนี้เหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ตัวของท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่เกิดในราศีกุม เป็นคนที่เหล่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ส่งลงมาเกิด เป็นคนที่มีบุญญาธิการมา ดังนั้นในคลิปนี้ตัวของอาจารย์ จึงได้รวบรวม เอาเคล็ดลับหรือว่าวิธีการชำระล้างกรรมเก่า และเพื่อเปิดดวง โหราศาสตร์ท่านเรียกว่าการเบิกบุญเก่าออกมาใช้ ที่ผู้คนมากมายได้ทำแล้วและได้เห็นว่า ได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์ได้รวบรวมเอาห้าเคล็ดลับ ถ้าหากว่าใครที่ทำตามห้าเคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้ว ชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้น ก็จะทำให้ดวงของท่านนั้นจากที่ดวงร้ายจะกลับกลายมาเป็นดวงดีจากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชม เราไปรับฟัง พร้อมๆกันเลยครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่หนึ่ง คือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอขมาพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่ หรือว่าบิดามารดาของท่าน อย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจหรือเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาด คอยซื้ออาหารดีๆ หรือหมั่นมาดูแลท่านบ้าง วิธีการแก้กรรมในข้อนี้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขาย หรือว่าจะประกอบการงานอะไร ก็จะราบรื่นกันไปหมดทุกอย่าง ทำอะไรก็ดี ทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดทุกอย่าง ถึงแม้ในปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นจะจนหรือลำบากมาก ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยขึ้นทันตาเห็นได้ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สอง คือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศีลห้าหรือศีลแปด ให้ตัวของท่านนั้นทำได้ในข้อใดข้อหนึ่งไม่ศีลห้าก็ศีลแปดไม่ศีลแปดก็ศีลห้า ให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว การแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าเทวดา เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวของท่านจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษา และคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สามคือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยเจ้า ทานให้แก่พระสงฆ์ ทานให้แก่คนยากไร้ หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขาย ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองกันไปหมดทุกอย่าง เงินนั้นจะไหลนอง ทองนั้นจะไหลมา หาตัวของท่านแบบไม่หยุดไม่หย่อน วิธีการแก้กรรมข้อที่สี่คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่าห้านาที ยิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขัดสน เงินนั้นจะไหลนองทองนั้นจะไหลมา เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะลงมาปกปักรักษา เดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ห้าคือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้าหรือว่าสวดมนต์เย็นให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาด เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนา จะเป็นที่เคารพของเหล่าเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์ทั้งหลาย บนโลกใบนี้และทั่วสากลโลก ชาวราศีกุมทุกท่านครับถ้าหากว่าใครที่สามารถทำตามห้าข้อนี้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอนถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมาแต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตามห้าข้อดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้ว ตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยลายๆจะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมีก็จะกลับกลายมาเป็นเศรษฐีแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ขออวยพร ให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขและสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้นเงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครองไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหนก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถิน โอมสาธุโอมสาธุ โอมสาธุ